พลพรรคนักปรุง โฮมคุก
เมื่อตอนช่วงปีใหม่นะครับพลได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวนะครับอยู่ที่สเปนนะครับได้กินชูโรกับช็อกโกแลตร้อนอร่อยอร่อยวันนี้อยากกลับมาทำให้เพื่อนๆบ้างสูตรไม่ยากเลยครับไปทำกันครับก่อนอื่นเราจะเริ่มทำตัวชูโรสนะครับก็จะมีน้ำนะครับอยู่ในหม้อแล้วครับใส่เนยครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือน้ำตาลและกลิ่นวานิลาครับตั้งไฟให้เดือดเลยครับ เอาละครับส่วนผสมเดือดนะครับยกออกจากความร้อนครับผมหลังจากนั้นเราใส่แป้งที่ร่อนแล้วนะครับใส่ลงไปครับ แล้วก็กวนครับ พอเรากวนนะครับส่วนประกอบจะมีลักษณะคล้ายๆกับมันบดนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ครับสูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองนะครับตีให้เข้ากันก่อนครับ ตีตัวโดของเรานะครับด้วยความเร็วต่ำครับ ใส่ไข่ลงไปทีละน้อยครับเพื่อให้ค่อยๆลดความร้อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วค่อยใส่เพิ่มครับ ใช้ความเร็วต่ำนะครับ ผสมให้เข้ากันดีใช้ได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราจะนำส่วนประกอบใส่ลงในถุงบีบครับใช้หัวบีบที่เป็นลายแฉกนะครับหรือลายดาวตั้งน้ำมันให้ร้อนก็พร้อมทอดแล้วครับน้ำมันพลใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาครับผม กลับด้านนะครับผมหลังจากนั้นเราตัดเป็นชิ้นที่เราต้องการจะรับประทานเลยครับ หลังจากที่ชูโรของเราสุกดีนะครับเดี๋ยวเราจะตัดออกมาพักสูตรนี้เราจะไม่โรยน้ำตาลซินนามอนนะครับแต่เราจะทำช็อกโกแลตร้อนข้นๆครับสูตรนี้เขาจะข้นด้วยตัวแป้งด้วยนะครับแต่ที่สำคัญความเข้มข้นของรสชาติช็อกโกแลตเนี่ยมาจากสองส่วนด้วยกันนั่นก็คือผงโกโก้ของทิวลิปนะครับและพลจะใส่ดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์ลงไปตอกย้ำเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับในการทำไม่ยากเลยครับผงโกโก้ของทิวลิปรุ่นที่พลใช้นะครับเป็นตัวสีเข้มนะครับสีสวยทีเดียวหอมมากตามด้วยแป้งข้าวโพดครับผมน้ำตาลทราย เราใส่ของแห้งลงไปก่อนนะครับ คนให้เข้ากันครับ ใส่นมครับ นมเราใส่ลงไปทีละน้อยนะครับ คนให้เข้ากันตอนนี้พลยังไม่เปิดความร้อนนะครับ เอาละครับพอละลายดีแล้วนะครับค่อยใส่ที่เหลือลงไปครับ เสร็จแล้วก็เปิดความร้อนได้เลยครับ เอาละครับตัวส่วนของแป้งนะครับจะทำให้ซอสของเราข้นขึ้นนะฮะ เริ่มเดือดแล้วครับโอเคลดความร้อนได้เลยครับนำออกจากความร้อนนะครับคนเล็กน้อยนะฮะอันนี้นะครับเป็นดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์ของทิวลิปนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนให้ละลายดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับช็อกโกแลตร้อนของพลนะฮะเวลาที่เราทานนะครับเนี่ยฮะ รับประทานคู่กันครับเชื่อพลเลยครับว่าอร่อยได้ทั้งวันครับ